สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆนะคะ วันนี้ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หน่วยจะส่งระยะใกล้ขึ้นสินค้าเรียบร้อยเตรียมจะส่งกันนะคะ ตัวนี้ อิเซกิ NT ห้าสี่ศูนย์ ค่ะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยนะคะ ที่บ้านสักงาม อำเภอคลองลาน เมืองกำแพงเพชรนี่เองนะคะ คุณลูกค้านะคะ คุณพี่มนัสได้ไว้วางใจค่ะ แวะมาสั่งซื้อเอาไว้นะคะ ตัวนี้อุปกรณ์มีใบมีดดันดินหน้า แล้วก็มีฐานไถนะคะ ด้านหลังเป็นผานไถใหม่จาก NASA ค่ะสำหรับคันนี้เนาะปลายทางนะคะที่บ้านคลองลานค่ะ เย็นวันนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ท่านใดที่มองหาสำหรับรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ค่ะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลย ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจอง สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ